ตัวข้านี้มีชื่อว่าสมยิ้ม ข้าคือโปรซามูไร อะเฮ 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 เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ ชึบ อะจาจาจา ข้าคือนินจาแห่งหมู่บ้านโคเกะ นี่คืออาวุธของข้า ปลายังไงล่ะ ฮึ ตายแน่มึงอะ ท่าชักดาบจัง จัง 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 จ้า ท่าโกงเทพเจ้า จ้า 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 ไม่ละคาย ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะ ดูท่าซะก่อน กระบวนท่าเทพเจ้าชักว่าว ตายไปซะ นี่แน่ นี่แน่ อย่า เป็นไงกระบวนท่าของข้า กางเกงในไร้สาย นี่แหละคือออฟตัส ไม่ใช่แว่นตา แต่คือกางเกงใน เป็นยังไงล่ะ ไอ้เจ้านินจาแห่งหมู่บ้านโคโนฮะ ไม่ใช่โคโนเฮะ มึงโดนแน่ ไอ้ซามูไร อาวุธของข้าคือปลา จำไว้ เดี๋ยวแกก็ต้องตาย จ้า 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 ท่าไม้ตาย ว่าวพเนจร ท่าวิ่งแบบไททัน เดี๋ยว บับบัง เป็นไงล่ะมึง กาก LOL โล ฮ่าฮ่า